น่าทานก่อเจ้า ต๋ำส้มเจ้านะเจ้า โอ้ ใส่กุ้งสดตวยเนาะเจ้า นั่นนะเจ้า อื้อหือ น่าทานมากเลยเจ้า อืม อืม เยี่ยมเนาะเจ้า อืม ลำแต๊ๆเลย อืม นี่ก็ปลาแซลมอนจ้ะ อืม <laughs> ลำเจ้า สุดยอดจ้ะ อืม กุ้งสดๆเลยจ้ะ กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า แซลมอน อืม หวานเจ้า อืม น่าทานเนาะเจ้า แต่อี้กั๋นเนาะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า